เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม Crystal of Atlas กันอีกเช่นเคยกันนะครับ ในวันนี้นะครับผมมี 5 เรื่องที่คุณควรรู้ก่อนเล่นเกม Crystal of Atlas ที่บอกเลยครับว่าสายฟรีอย่างเราก็สามารถเล่นเกมนี้และเติบโตเกมนี้ได้แบบ easy มากๆ จะมีอะไรบ้างที่เราควรรู้และไม่ควรพลาด ก่อนไปรับชมคลิปฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์แล้วถ้าเพื่อนชื่นชอบ ผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up โอเคครับเพื่อนเดี๋ยวเรามาเริ่มในส่วนของหัวข้อที่ 1 กันเลยดีกว่านะครับ นั่นก็คือการเล่นสายอาชีพ ต้องบอกก่อนว่าในการเริ่มสายอาชีพในช่วงเริ่มต้นของการเล่นเกม Crystal of Atlas นะครับมีความสำคัญมากๆ ไม่ว่าจะเป็นบทบาทของการ PVP PVE ต่อให้คุณจะเลือกอะไรก็ตามครับ คุณจะต้องมีตัวละครหลักของเพื่อน1ตัว และจะต้องเล่นตัวละครอื่นๆ ที่ตัวเกมให้เราสร้าง ถามว่าทำไม เพราะว่ามันจะส่งผลต่อระบบทีมนักผจญภัย ระบบทีมนักผจญภัยครับ มันจะเป็นระบบที่จะให้รับในส่วนของเหรียญตราสะสมนะครับ ซึ่งมันจะส่งผลต่อ status โดยรวมของทั้งหมดภายใน ID ของเรา และที่สำคัญ หลายๆ คนสงสัยว่า เอ้ยพี่พลังงานที่ตัวเกมให้มาน้อยมากๆเนี่ย เวลาเราฟาร์มเนี่ย มันจะได้ของส้มกี่ชิ้น แล้วเวลา drop ของส้มแต่ละชิ้นเนี่ย มันก็จะมีสายเฉพาะของเขา เราสามารถเอาของส้มที่ drop จากตัวละครอื่น หรือว่าอาชีพอื่นใน ID ของเราเนี่ย โอนย้ายไปให้อาชีพอื่นได้เช่นเดียวกัน ซึ่งมันจะทำให้คุณนะครับสามารถฟาร์มของส้มเนี่ยได้ง่ายได้ไวและเติบโตได้ไวมากๆ ในกรณีที่เพื่อนๆนะครับเล่นหลายตัวละครนะครับอย่างน้อยเนี่ยประมาณสัก 3 ตัวละครครับจริงๆอ่ะในเกมอ่ะมันวางได้แบบเยอะมากๆครับอยู่ที่ประมาณ 6 ตัวละครแล้วเราก็สามารถสลับตำแหน่งกันได้เลยอาจจะเริ่มในส่วนของตัวละคร PVE ก่อนก็ได้ แล้วก็มาเล่นตัวละคร PVP และเมื่อเราเล่นตัวละครจนตันนะครับและปลุกเลเวลเรียบร้อยครับ มันจะได้รับเลเวลตรงนี้นะครับ นี่เป็น EP คริสตัลความทรงจำและสามารถนำไปแลกของในร้านค้าได้อีกด้วย บอกเลยครับว่าของที่สำคัญครับคือศิลาโอนย้าย ซึ่งเราจะต้องซื้อทุกเดือนนะครับ อันนี้มันจะขายเดือนละประมาณ 2 ครั้งมี drop บ้าง มีแบบซื้อในร้านค้าบ้าง หรือว่าร้านจำกัดเวลาหรือทำกิจกรรมก็ตามครับ พยายามสะสมนี้ไว้เยอะๆ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่สำคัญกับเพื่อนๆอย่างมากเลยทีเดียวครับ เมื่อเรารู้แล้วนะครับในช่วงเริ่มต้นว่าเราจะต้องเล่นหลายตัวละคร เมื่อเราเล่นมาแล้วครับ อย่างที่ 2 ที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆเลยนะครับ คือการบริหารพลังงานนั่นเองนะครับ ต้องบอกกันก่อนว่าตัวเกมเนี่ยมีพลังงานอยู่ 2 แบบครับนั่นคือพลังงานสีเขียวกับพลังงานสีส้ม พลังงานสีเขียวครับก็คือพลังงานที่เวลาคุณฟาร์มอะไรก็ตามครับ คุณจะได้รับ EP และอุปกรณ์ระดับ Epic เป็นต้นไป ส่วนพลังงานสีส้มครับเพื่อนๆจะสามารถใช้ได้ก็ต่อเมื่อเพื่อนๆเนี่ยถึงเลเวล 60 พลังงานสีส้มเนี่ยจะเป็นพลังงานที่คุณสามารถฟาร์มอุปกรณ์ที่ระดับต่ำกว่าสีทองนะครับลงมาก็คือพวกของม่วงนั่นเอง เพื่อนๆสามารถใช้พลังงานตรงนี้ในการฟาร์มไปได้ แล้วเวลาเราฟาร์มครับมันก็มีโอกาส drop ของต่างๆ ที่เป็นพวกของสะสมไม่ว่าจะเป็นพวกเศษชิ้นส่วนเคียวหรือว่าของต่างๆครับและเพื่อนๆสามารถนำของเนี้ย แลกกับคนในกิลด์ได้ เพื่อที่เราจะสามารถ craft อาวุธชิ้นนั้นได้ไวขึ้น แต่ต้องบอกก่อนว่าปริมาณการใช้เนี่ยมันจะใช้อยู่ที่ประมาณ 1,000 บวกบวกกันเลยทีเดียวก็คือใช้เยอะมากๆ สามารถบริหารได้ทั้งหมดเลย แล้วก็เราไม่จำเป็นที่จะต้องเวลตัวละครทุกตัวก็ได้ครับ เพราะสุดท้ายแล้วถ้าตัวละครใดตัวละครหนึ่งถึงเลเวล60เนี่ยคุณก็สามารถใช้ในส่วนของพลังงานบัญชีได้ แต่จะใช้ได้แค่ 1 ครั้งนะครับต่อ 1 ตัวละคร และจะทำการรีเซ็ตเวลาประมาณตี 4ตี 5ของแต่ละเซิร์ฟนะครับตามเวลาปกตินั่นเอง ส่วนถ้าใครมีแบตเตอรี่นะครับพลังงานต่างๆ เพื่อนๆสามารถใช้งานได้เต็มโควต้าในแต่ละวันได้เลย มีงบแนะนำว่าเติมบัตรรายเดือนได้เปอร์เซ็นต์การบวก EP เพิ่มขึ้นไอเนี้ยจะเป็นอะไรที่จะทำให้คุณเนี่ยเก็บเลเวลได้ไวมันไม่ได้ส่งผลแค่ตัวละครหลักของคุณอย่างเดียวครับ ตัวละครรองๆเนี่ยก็จะส่งผลทำให้การเก็บเลเวลของตัวละครเหล่านั้นเนี่ยเติบโตได้ไวเช่นเดียวกันนะครับเพื่อนอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่อยากจะฝากถึงเพื่อนๆนะครับ อย่างต่อมาครับนั่นคือการโอนย้ายอุปกรณ์ให้กับตัวละครอื่นภายใน ID ของเรา โดยปกติแล้วครับอย่างที่ผมเคยพูดในส่วนของหัวข้อในที่ 1 ที่ผ่านมานั่นคือเราสามารถย้ายอุปกรณ์เหล่านี้ครับให้กับตัวละครอื่นได้ เพราะว่าอุปกรณ์เหล่านี้ครับมันเป็นอุปกรณ์ระดับสีทองที่มีผลต่อ skill ความสามารถของแต่ละตัวละคร แต่ละสายอาชีพ และแต่ละ skill เข้าเช่นเดียวกัน เช่นชิ้นส่วนนี้ครับก็คือสายรัดข้อมือผู้ตัดสินนะครับมันจะมีผลต่อ skill damage ของ Warlock เนี่ยบวกอีก 20%ซึ่งในส่วนของเซตอุปกรณ์เนี่ยเพื่อนๆสามารถไปหาดูได้นะว่าแต่ละตัวละครเนี่ยเวลาใส่มาแล้วเนี่ยมันจะบวกค่าเอฟเฟกอะไรบ้าง เพราะว่าเวลาเราเลือกเซตอุปกรณ์ครับมันจะเป็นสิ่งสำคัญมากๆเมื่อถึงเลเวล 60 ที่จะทำให้คุณเนี่ยแตกต่างจากผู้เล่นอื่นทั่วไป ถ้าคุณใส่เซตที่ตรง combo ที่ตรงเลือกใช้ skill ที่เหมาะสม skill และความสามารถของคุณเนี่ยก็จะรุนแรงมากยิ่งขึ้น และในกรณีที่สมมติอ่ะผม drop มาและในทีมของผมเนี่ยมี Warlock เนี่ยผมอยากจะโอนย้ายของเนี่ยไป ผมสามารถทำได้ด้วยวิธีอะไร ให้ทุกคนนะครับไปที่คำว่าคลัง กดเข้ามาครับ คลังจะมี 2 แบบครับ นั่นคือคลังส่วนตัวกับคลังบัญชีสำหรับคลังบัญชีครับ คุณสามารถขยายความจุได้ในกรณีที่คุณมีของ และเวลาคุณจะส่งของเข้าไปครับ คุณจะต้องมีศิลาโอนย้ายขั้นสูง ศิลาโอนย้ายขั้นสูงนี้หาได้จากไหนครับ ส่วนใหญ่ได้จากการ craft และการ craft ในที่นี้ครับเพื่อนๆจะต้องมีศิลาเริ่มต้น ที่ผมบอกไปครับก็คือการเวลหลายตัวเพื่อแลกศิลาเริ่มต้นเนี่ยเดือนละ 2 ชิ้นเนี่ยเราจะต้องใช้ทั้งหมด 10 ชิ้นนะครับ ถ้าดูที่โต๊ะครับนี่แล้วก็มาดูนี่นะฮะคุณจะต้องใช้สิ่งนี้ครับประมาณ 10 ชิ้น ซึ่งได้จากร้านค้าพิศวงนะครับ สามารถซื้อได้เนาะแล้วก็อีกจุดหนึ่งคือสมาคมการค้าก็สามารถไปหาดูได้ ถ้ามีขายสะสมครบ 10 ชิ้นครับคุณก็จะได้ชิ้นส่วนนี้1ชิ้น และเราก็จะสามารถย้ายของชิ้นนั้นครับเข้ามาในส่วนของคลังบัญชีได้ เมื่อย้ายแล้วนะครับ เราจะไม่สามารถฝากของชิ้นนั้นใส่คลังบัญชีได้เป็นระยะเวลา 60 วันหรือ 2 เดือนนั่นเอง ก็คือย้ายแล้วย้ายเลยนะครับกว่าจะย้ายกลับมาให้ตัวอื่นไม่ได้นะครับ รอ 2 เดือน ซึ่งผมคิดว่าในช่วง 2 เดือนนั้นน่ะเราอาจจะ drop ของดีๆ หรือว่าอะไรที่ดีกว่านี้ อันนี้ก็สามารถใช้งานได้นะครับ ก็โอนย้ายเข้าไปปุ๊บเนี่ยยืนยันโอนย้ายอ่ะเช่นอันนี้อ่ะผมจะทำการโอนย้ายนะครับ ถ้าเป็นของทั่วไปจะไม่ต้องเสียนะครับผม แต่ถ้าเป็นของพวกเนี้ยสีส้มขึ้นไปครับ คุณจะต้องมีเงื่อนไขในการโอนย้ายอ่ะผมใส่เข้าไปแล้วใช่ไหมครับ ผมจะทำการสลับตัวละครให้เพื่อนๆดูนะเพื่อนๆผมจะสลับเป็นตัวอันนี้ละกันครับไอ้นี่ตัว gunner ตัว gunner แล้วเราก็จะไปดูในส่วนของคลังบัญชีนะครับว่ามันย้ายตามมาหรือเปล่า เราจะดูได้ยังไงครับว่าอุปกรณ์ชิ้นนั้นเนี่ยมีผลก็ดูที่คำว่าแชร์ร่วมกันได้นี่กดที่ตัว B นะฮะจากนั้นไปที่คลังจากนั้นไปที่คำว่าคลังบัญชีเห็นไหม ผมก็ย้ายมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สามารถดึงออกมาได้ปึ้ง เมื่อผมดึงออกมาแล้วครับอุปกรณ์ชิ้นนี้จะไม่สามารถฝากได้เป็นระยะเวลา2เดือนแต่ยังสามารถใช้งานในส่วนของตัวละครปกติของเราได้ ตามเดิมเลยนะครับขอแค่เลเวลผมถึงเลเวล55ผมก็สามารถใช้งานอุปกรณ์ชิ้นนี้ได้ตามปกตินั่นเองแถมมีการตีบวก10ไว้ในตัวแล้วบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ดีมากในกรณีที่คุณอยากจะฟาร์มของตัวหลักให้กับตัวรองนั่นเองนะครับมาเดี๋ยวเรากลับตัวหลักของเรากันต่อเลยดีกว่านะฮะหัวข้อต่อมาที่อยากจะฝากถึงเพื่อนๆเลยนะครับผมนั่นก็คือคอนเทนต์แล้วก็กิจกรรมภายในตัวเกมนะครับต้องบอกว่าคอนเทนต์ในตัวเกมเนี่ยมีอะไรให้เราทำเยอะมากๆและในกรณีที่คุณถึงเลเวล60ครับหลักๆที่อยากให้เพื่อนๆทำนะครับนั่นคือการลงฟาร์มการลงฟาร์มที่นี้ครับเพื่อนๆจะต้องลงฟาร์มในส่วนของห้วงนรกแห่งห้วงลึกถามว่าทำไมเพราะว่าเวลาลงฟาร์มนรกแห่งห้วงลึกครับมันจะมีโอกาส drop ของนี่ที่เป็นระดับสีทองนะครับซึ่งเราสามารถปรารถนาของชิ้นนั้นได้สำหรับการปรารถนาที่นี้ครับนั่นคือการเลือกของที่เราอยากได้ครับใส่เข้ามาในช่องนี้แล้วเวลาลงครับจนพลังงานตรงสีทองเนี่ยมันใกล้จะเต็ม 100% เมื่อไหร่ครับในทุกๆเปอร์เซ็นต์ที่มันมีการสะสมขึ้นมามันก็จะมีการการันตีระดับสีทองซึ่งในการการันตีนี้ครับคือถ้าคุณมีของชิ้นที่คุณอยากได้เนี่ยมันจะมีเปอร์เซ็นต์โอกาสออกชิ้นนั้นเนี่ยมากยิ่งขึ้นนะครับนี่ความคืบหน้าการการันตีเนาะและที่สำคัญเอาง่ายๆก็คือของที่คุณเลือกเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นของ rare ที่มีโอกาสออกประมาณ 0.001% นะฮะที่คุณจะได้ชิ้นที่คุณต้องการหรือคุณอยากได้ชิ้นอื่นก็ได้เช่นเดียวกันครับส่วนตัวแล้วรู้สึกว่าถ้าผมเลือกชิ้นอะไรผมไม่ค่อยออกใช่ปะผมก็จะเอาชิ้นอื่นมาใส่และคำอธิษฐานเนี่ยมันคืออะไรคำอธิษฐานครับนั่นคือในส่วนของผลึกปณิธานห้วงลึกผลึกปณิธานห้วงลึกเนี่ยได้จากการที่คุณย่อยอุปกรณ์ระดับสีทองนะครับชิ้นอื่นที่คุณคิดว่าคุณไม่ได้ใช้อันนี้มันเป็นช่วง CBT ครับผมก็ย่อยไปได้เลยแต่ถ้า Open Beta มันจริงๆก็ไม่แนะนำให้ย่อยนะครับทุกคนเพราะว่ามันหายากอยู่แล้วเมื่อเราย่อยครับคุณจะได้ผลึกปณิธานห้วงลึกมาแล้วก็เศษชิ้นส่วนระดับ Epic ซึ่งเศษชิ้นส่วนเนี้ยเพื่อนๆก็เลือกชิ้นส่วนที่เราต้องการได้เลยแล้วก็แลกแล้วก็ปณิธานเมื่อกี้ที่ผมได้มาผมก็เอามาอธิษฐานตรงนี้นะครับปุ๊บอธิษฐานไปมันก็จะทำการเพิ่มเปอร์เซ็นต์มีโอกาสได้รับเนี่ยอยู่ที่ 1.2 เท่านะครับความคืบหน้าการการันตีการอธิษฐานเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ5/2000 ถ้าคุณอธิษฐานจนเต็มคุณก็จะการันตีชิ้นนั้นตรงนี้ไปได้เลยแต่ถ้าคุณเอาชัวร์ก็สามารถลงตรงนี้มันก็จะอิงเปอร์เซ็นต์ตรงนี้มาเกี่ยวข้อง 1.2 เท่าเนี่ยทำให้มีโอกาสออกอุปกรณ์ระดับสีทองเนี่ยได้ง่ายยิ่งขึ้นอันนี้คือวิธีการคิด rate การการันตีนะครับผม ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับอย่างต่อมาครับระบบที่หลายๆคนมองข้ามไปเกี่ยวกับตัวเกม Crystal of Atlan นะครับนั่นคือระบบเหรียญตราในส่วนของระบบเหรียญตราครับมันคือระบบอะไรเอ่ยนั่นก็คืออาวุธแต่ละชิ้นครับมันจะมีตราซึ่งแต่ละตราครับมันจะมีคำว่า1/1แล้วก็1/3ซึ่งจำนวนทับอันนี้คือจำนวนเลเวลที่คุณสามารถอัพได้เช่นตรานี้ครับเราอยู่ที่เลเวล1ถ้าคุณมีตรานี้ซ้ำครับคุณก็สามารถอัพขั้นเป็นเลเวล2แล้วก็เลเวล3ได้เมื่อเราอัพขั้นแล้วนะครับเราจะได้รับในส่วนของ status ของตรานั้นมาเลยนะฮะและหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยพี่แล้วมันมีแบบ อัน 1 อัน 2เนี่ยมันคืออะไร อัน 1 อัน 2 ครับ เปรียบเสมือนการเตรียมตรารบ เอาง่ายคือมันเป็นแบบเซตอะทุกคน สมมติถ้าคุณจะเล่นใช่ไหมครับ คุณก็สามารถเลือกเซตได้อะสมมติแบบผมแบบจะแบบตีบอสเราอยากทำ damage ต่อบอสเราก็จะเลือกเซตตราที่แบบเพิ่ม damage ต่อบอส ถ้าดูในสมุดภาพจริงๆครับในส่วนของตราเนี่ยมันจะมีตราที่ทำ damage ต่อบอสเนี่ยแรงขึ้นนะครับเนี่ย6%ยับยั้งศัตรูต่อโล่หรือว่าคุณจะทำ damage ธาตุนะครับชนะทางธาตุหรือว่าอยากให้ damage ธาตุของเราแรงขึ้น คุณก็สามารถเลือกตราเหล่านั้นให้มันตรงกับธาตุที่คุณใช้งานได้เช่นเดียวกันครับ อันนี้ก็คือวิธีการเลือกใช้ตราเนาะ เมื่อเราเลือกใช้ตราแล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถเซตตราได้อารมณ์คล้ายๆกับการเซต skill นั่นแหละ ก็คือแบบอ่ะพื้นฐานเตรียมต่อสู้ ผมก็จะเลือกว่าอ่ะผมจะเอาไว้ใช้โหมดอะไรบ้างนะครับ ก็ทดลองว่างเปล่าแล้วก็แม่ทัพรวมพลังก็ยืนยันไป แล้วก็จะทำการบันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เวลาเลือกใช้งานก็สามารถเลือกใช้ตราพวกนี้ได้เลยเป็นเซตเป็นเซตนะครับผมสำหรับความสามารถในจุดนี้นั่นเอง ก็พยายามเลือกตราให้มันสอดคล้องกันนะครับ แล้วก็ตราไหนสามารถอัพได้ก็อัพตรานั้นด้วย ยิ่งเลเวลสูงขึ้นเนี่ยเปอร์เซ็นต์ก็จะดียิ่งขึ้นนั่นเอง ส่งผลต่อค่า CP ของเราด้วยนะครับเพื่อนๆ อย่างต่อมานะครับ นั่นก็คือความง่ายของเกมนี้นะฮะสำหรับใครที่ไม่มีพื้นฐานไม่รู้ว่าเอ้ยพี่ผมจะเลือกใช้ skill อะไร skill แบบมันเยอะมากๆครับ skill ต่างๆ นี่แบบน่าสนใจแรงไปหมดครับ มันมีตั้งแต่เอฟเฟกต์ dungeon แล้วก็เอฟเฟกต์การประลอง ถ้าใครเป็นในคอนเทนต์ PVP เพื่อนๆสามารถดูได้นะว่าเออคอนเทนต์ PVP เนี่ย damage มันเป็นยังไง มันอาจจะไม่ได้เวอร์วังเหมือน PVE นะ เพราะว่ามันถูกออกแบบให้เวลาการใช้งานเนี่ย ถูกทำให้มันทำ damage ในเฉพาะโหมด PVP เท่านั้น และถ้าใครไม่รู้เลยว่าจะเลือกยังไงครับ เพื่อนๆก็สามารถไปดูในส่วนของ Top Serve ได้ กดที่ดูข้อมูลครับ แล้วก็ไปที่คำว่า skill ใน Top Serve ครับเขาก็จะมี preset skill ของเขาไว้อยู่แล้วนะครับ เพื่อนก็สามารถกดตรงนี้นะฮะ จากนั้นก็เลือก preset ของเราอันใดหนึ่งที่เราต้องการครับแทนอันดับที่ 10 ใช่ไหมกดแทนที่ เราก็จะทำการคัดลอก skill ของอันดับ 1 เข้ามาได้แล้ว ไม่ว่าจะเป็น PVE หรือ PVP ก็ตามครับ จะทำให้คุณสามารถเซต skill แบบนี้ได้ง่ายขึ้นนั่นเอง อันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดละกันครับ ส่วนตัวแล้วผมก็เลือกใช้ความรู้สึกที่เรา combo แล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันโอเค แบบนั้นก็ได้เช่นเดียวกัน อันนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับผม โอเคครับเพื่อนสำหรับ part นี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับสำหรับสิ่งที่ควรรู้ภายในเกม Crystal of Atlan ซึ่งบอกเลยครับว่าค่อนข้าง advance นิดหนึ่งเพราะว่าระบบพวกนี้มันก็จะเป็นระบบที่จะมีผลระยะยาว แต่ถ้าคุณรู้ในช่วงต้นก็จะทำให้คุณสามารถเตรียมความพร้อมในการเก็บเลเวลอัพตัวละครในช่วงต้นได้ไวยิ่งขึ้นนั่นเองสำหรับวันนี้คงมีเพียงเท่านี้ครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเราไว้เจอกันใน part ต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย สวัสดีครับ